ตรงนี้เป็นของคนที่ดูแลพื้นที่ ไม่ใช่ศาลร้างๆแบบนี้ เพราะฉะนั้นขอคน เดี๋ยวแป๊บนึง ไอ้โน กูได้ยินเสียงผู้หญิงพูดว่าทำอะไรเหรอ
เดี๋ยวพี่ เสียงยายหรือเปล่า พี่เอามายัง
เอาไอ้เหี้ย เฮ้ย
เซฟไปดีกว่า
เจ้าที่เจ้าทางวิญญาณมึงมีอยู่จริง เจอกูหน่อย อุ้ย เฮ้ย ไอ้โน ไอ้โนไอ้สัตว์ กูโดนเหมือนมึงเลย เดี๋ยวแป๊บนึง ไอ้สัตว์กูโดนดึงเสื้อ กูไม่สนนะ มันเป็นลักษณะเหมือนแบบ เฮ้ย คือทุกคนฮะแม่งเริ่มแรงแล้ว
เข้าไปขนาด ว่าเด็กที่อยู่ห้องข้างห้องข้าง
เอาแล้วนะ เอาแล้วนะ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวลูกเพจเห็นอะไร เดี๋ยว โอ้ ดู